เรื่องมีอยู่ว่า
เรื่องมีอยู่ว่าพี่อ่ะไปนะ
เรื่องมีอยู่ว่าละ
เรื่องมีอยู่ว่าพี่ซักผ้าเก่งเป็นยังไงคะกับ
ซักผ้าเก่งมาก
เออ
กดเครื่องก็เก่ง
ขยี้เก่งไหมคะ
เป็นไง
ขยี้ก็เก่ง
ตัดสินใจยังไงฮะรับพรีเซนเตอร์ตัวนี้
ครับผมก็จริงๆใช้โอโม่ตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับผมได้ยินโอโม่มาโอ้โหทุกคนก็น่าจะอยู่กับโอโม่มานานแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เขาติดต่อมาเนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่พลัสนะครับผมแล้วก็เป็นโอโม่พลัสสูตรใหม่ด้วยเป็นสูตรน้ำครับ
เราจะลองใช้แล้วใช่ไหมพี่
ทดลองแล้วครับพี่หนุ่ม
หอมติดนานจริงปะ
ก็ต้องถามคนดมมาสิ
อ่า
อย่างวันนี้มีหลายกลิ่นมากเลยค่ะพี่ขา
ติด ครับผมก็จริงๆมีหลายกลิ่นมากๆนะครับสมมติแบบไปเลือกใช้กันได้เลย Sakura Romance Morning Rosy Lily อะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆมีถึง5กลิ่นนะครับก็อยากให้ทุกคนลองมาใช้ดูแล้วก็หอมนานติดยาวนาน4สัปดาห์แน่นอนครับ
ค่ะเอาวันนี้ก็ได้เดินแบบด้วย
อัน
เดินแบบด้วยสะดุดบ้างอะไรบ้าง
เออเป็นไง
<laughs> ชุดปังนะคะ
แต่ก็มา
ครับ
ปังอยู่นะปังอยู่นะ
อะไรนะ ก็ปังอยู่
เออ
เหมือนได้อยู่
เออวันนี้
จังหวะที่ไฮดรอลิกมันพาตัวลอยขึ้นไปเป็นไงพี่
ก็ตกใจเหมือนกันครับจริงๆเหมือนทางงานนะเขาบอกอยู่แล้วว่าจะมีไฮดรอลิกยกด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโอ้ได้ครับไม่กลัวความสูงอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากัน
อะไรนะครับ
ความสูงกับชุดข้างหลังอะไรวิวกว่ากัน
อากาศมันร้อนพี่หนูแต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศ
เออ
แฟนคลับก็ลุ้นมากเลยนะคะว่ามันจะแบบชั้นในมันชั้นนอกมันจะ
แต่ว่า
จะเป็นยังไง
ต้องหลุดหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
เออแต่น้องพี่พร้อมจะถอดตลอดเวลานะ
มันเป็นชุดง่ายๆไงพี่
รู้สึกยังไงกับชุดนี้บ้างคะวันนี้แบบว่ามาเต็มเหมือนกันน้องพี่
รู้สึก
ก็ลูกค้าก็อยากให้แบบว่ามีความเป็นแบบเนี่ย present แบบดอกไม้ความหอมต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็แต่งตัวตามใจลูกค้าไงพี่ไม่อยากแต่งตัวอย่างนี้หรอก
จริงๆเลือกเองไหมคะเลือกเองหรือลูกค้าเลือก
อะไรนะ ลูกค้าเลือก
<laughs> ดูแล้วไม่ใช่
แต่ชุดของพี่หลังๆนี่มีแอบเซ็กซี่บ่อยๆนะ
โอ้
ก็แต่งตัวให้เหมาะกับสภาพอากาศไง
อ่า
ช่วงนี้หน้าฝนไงมันแบบร้อนอบอ้าวก็ต้องแบบ
อ่ะ
โชว์ผิวหนังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไหนโชว์สักหน่อย
หันหลัง
แก้หันหลังนิดนึง
อ๋อตก
เออ
เอาน้องพี่พูดถึงงานช่วงนี้3 วัน
ได้ครับ
มาก
เราทำงาน 3
ชุกมาก3 วันติดอย่างเงี้ยเป็นไง
วัน
ครับผมก็ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยหน่อยครับก็3วัน3วันนี้ก็3วันติดแล้วที่สยามครับผมก็ดีใจครับที่ทางลูกค้าให้โอกาสมากกว่าครับผมแล้วก็จริงๆดีใจมากกว่าที่ได้มีโอกาสมาเจอเนี่ยแฟนๆทุกๆคนเลยครับ
บ้าง หลายคนบอกว่ามันเป็นจังหวะไหมที่แบบจริงๆรับอยู่แล้วเนาะมันเลยแบบติดกันขนาดนี้
ใช่ด้วยครับผมแล้วก็จริงๆมันมีคิวซ้อมอะไรหลายๆอย่างด้วยครับมันก็เลยทำให้จังหวะงานมันอาจจะมารวมๆกันช่วงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ แต่ว่าขอบคุณแฟนคลับมากกว่าที่3วันติดแล้วก็ยังมากันทุกๆวันเลยแล้วก็มาให้กำลังใจกันแบบล้นหลามมากๆเลย
พูดถึงการ
แต่พี่ก็สู้ทุกวันเลยนะคะ
อะไรนะครับ
สู้ทุกวันเลย
สู้ทุกวันเลย
สู้อยู่แล้วพี่ลูกเกดบอกให้เป็น fighter
กำลังใจล้นเหลือมาก
พีก็จะเป็น
อะไรครับ
fighter
พี่จะเป็น fighter
เอาพูดถึงการออกงานของน้องพีแต่ละครั้งก็ชอบเรื่อง look เรื่องแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยอย่างแต่ละวันน้องพีแบบว่าเตรียมตัวยังไงบ้างในการ
ครับ ครับผมก็จริงๆเราก็จะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับจากสินค้า Product อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะคุยกับลูกค้าว่าเขาอยากได้แบบไหนอยากให้มันเป็นแบบในทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ blend in ความเป็นตัวเราลงไปครับก็ทุกๆงานก็จะเป็นพี่ลูกค้าแล้วก็พี่ๆสไตลิสต์ช่วยๆกันทำครับ
น้องพีจิ
มีหนักใจเรื่องลุคแต่ละวันไหมครับพี่ขา
ก็หนักใจนะครับหลังๆก็หมดมุกละ
เออแสดงว่าเราก็จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลาออกงาน
อะไรนะครับ
จริงจังกับเรื่องนี้เหมือนกันเวลา
จริงจังครับจริงจังก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกๆงานออกมาดีที่สุดมากกว่าครับผมแล้วก็ให้ทุกๆคนที่มาเขาประทับใจด้วยครับ
อ่ะย้อนไปวันเกิดบิวกิ้นนิดหนึ่งยังไม่ได้คุยกันเลยวันเกิดบิวกิ้น
ครับ วันเกิดบิวกิ้น
คนแรกและคนสุดท้ายคือยังไงพา
คนแรกและคนสุดท้าย ก็ไปได้ Happy Birthday มาครับผมก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 ที่ 8 แล้วครับที่ Happy Birthday บิวกิ้นมาครับผมก็แอบไปเซอร์ไพรส์เขาที่บ้านครับ
นัดกับพี่ชายเขาหรือยังไงนัดกับคนในครอบครัวเขาหรือยังไงพี่
ก็
ให้นัดกับพี่ชายเขาจริงๆให้ทีมพี่ๆทีมผู้จัดการอะไรเนี่ยครับผมก็คุยกันว่าเอ้ยจริงๆวันนี้เขาอยู่ไหนเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็นัดกับพี่ชายเขาเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาไม่อยู่บ้านพอดีเขาไปเที่ยวต่างประเทศครับผมก็เลยบอกให้พี่ชายเขาแบบแอบมาเปิดบ้านให้หน่อย
reaction บิวกิ้นเป็นไงบ้างยังเซอร์ไพรส์อยู่ไหมหรือว่าชินแล้ว7-8 ปี
ตบถือเค้กเข้าไง
เขาก็ช็อกนะครับเขาก็เพราะว่าจริงๆอ่ะแบบเหมือนวางแผนไว้ตั้งแต่วันแรกเลยอะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาว่าเอ้ย Happy Birthday นะอะไรเงี้ยทำเป็นเหมือนว่าแบบไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับผม
แผนเซอร์ไพรส์มันยากไหมพี่เพราะว่ากลัวหลุดโป๊
ก็ยากเหมือนกันนะครับเหนื่อยแล้วเนี่ยหลายปีจะหมดมุกแล้วนะ
<laughs>
แต่ว่าปีหน้าพี่จะว่า จะโหนแบบมาจากเฮลิคอปเตอร์
เออเล่นใหญ่เลยนะ
อ่า หลังคาบ้านเลยนะ
แต่ครั้งนี้ก็ไม่โป๊ใช่ไหมครับพี่
ครั้งนี้ไม่โปครับครั้งนี้ไม่โป
เออด้วยกันเลย
เขาน่าจะตกใจพี่ยงมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆแบบเหมือนพี่ยงเขาไม่ค่อยไป Happy Birthday ใครอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ค่ะของขวัญ
ของหวานของขวัญ
หลายคนจับตาคราวที่แล้ว
ของขวัญ
กล่องแดงเขาให้กล่องแดงเรา
แรง
ครับ
เรากล่องอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
เออ
<laughs>
ปวดหัวอีกแล้ว
ต้องปวดหัวเก่งมาก
แต่ว่าเสื้อหอมมาก
เออสรุปเอาโอโมให้เขา
หอมมาก เอา
<laughs>
เป็นของที่เขาถูกใจไหมพี่พี
อะไรครับก็ช่วงนี้เขาอินกับแบบของตกแต่งบ้านอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยซื้อเป็นพวก ของแต่งบ้านอะไรเงี้ยให้เขาเนี่ยแหละครับ
รู้ได้ไงว่าเขาชอบแบบไหนสไตล์ในการของที่แต่งบ้านพี่
ก็จริงๆเหมือนพอเราได้มีโอกาสไปต่างประเทศด้วยกันบ่อยๆช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับที่ได้มีโอกาสไป fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็จะสังเกตว่าเอ้ยเหมือนเขาชอบเดินเข้าแบบร้านเฟอร์นิเจอร์มากขึ้นเขาชอบแบบของแต่งบ้านมากขึ้นเหมือนตอนนี้เขาแบบกำลังทำออฟฟิศอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบของแต่งบ้านไว้วางบนโต๊ะที่ทำงานเขาอะไรเงี้ยให้เขาครับ
ใส่ใจนะ
อ่ะ
ใส่ใจมี detail นะ
ใส่ใจทุกอย่าง
ก็ต้องนิดนึงเดี๋ยวเขาแบบน้อยใจไง
เอ
มันมีความหมายอะไรเป็นพิเศษไหมครับของชิ้นนี้
อ
สำหรับ
ก็พี่ว่าจริงๆของทุกๆอย่างที่ตั้งใจเลือกให้เขาก็อยากให้เขาใช้มากกว่าครับผมก็ความหมายพิเศษอาจจะไม่ได้มีแบบเอ้ยพิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตั้งใจซื้ออยากให้เขาได้ใช้จริงๆแล้วก็อยากให้เขาได้เห็นสิ่งนี้ในทุกๆวันจริงๆครับ
แสดงว่ามองในทุกๆครั้งในของขวัญชิ้นนี้ก็จะคิดถึงพีได้เลย
ก็ถึง
ก็แล้วแต่เขาละกัน
อ่ เขาว่าอะไรบ้างเราไปเซอร์ไพรส์มันมีของขวัญ
บิวก็ยังไม่เปิดเลยมั้งพี
เอาจริงเหร่อ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
<laughs>
ไปถามเขาดู ว่าเขาชอบหรือเปล่า
อ่า
เราฝึกไปคนเดียวเลยหรือว่ามีใครร่วมกระบวนการด้วย
ก็มีพี่ๆหลายๆคนครับผมก็มีที่ทีมงานของฝั่งพีด้วยแล้วก็วันนั้นพีก็พยายามมาเดินที่นี่ครับให้แบบเหมือนคนเห็นว่าแบบเหมือนเราอยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ยเผื่อเขาดูแบบโซเชียลอยู่ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาตามพี่ยงไปด้วย
อ่า อ้าว
นอกจากของขวัญคุณอวยพรเขายังไงบ้างครับพี่พี
ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆเลยครับผมเขามีทุกๆอย่างอยู่แล้วขอให้เขามีความสุขมากกว่าแล้วก็ขอให้เขาสนุกกับทุกๆอย่างที่เขาทำแล้วก็ enjoy กับทุกๆ moment ที่เข้ามาในชีวิตเขามากกว่าครับ
เหมือนหลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาน้องพีก็บอกว่าเออมันมากกว่าคู่จิ้นเนาะเป็นเหมือน partner เป็นเหมือนอะไรกันแล้วบอกอะไรกับคุณบิวกิ้นเขาบ้างไหม
ดีใจครับดีใจมากๆที่ได้มีเขาเดินร่วมทางเดินมาด้วยกันขนาดนี้ครับผมแล้วก็ทุกวันนี้บิวกิ้นก็ยังน่ารักกับพีเสมอยัง support ตัวพีเสมอในทุกๆด้านเลยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ใน part ส่วนตัวเป็นกำลังใจให้กันจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อาจจะไปหาความสัมพันธ์แบบนี้อีกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาน่ารักกับพี่จริงๆแล้วเขา support พี่จริงๆมากๆจริงๆครับ
อย่างเวลาที่เรา down เขาก็อยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาเลยพี่
ใช่ครับผมอย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยใน 2-3 วันเนี้ยเขาก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพีจริงๆเขาเป็นคนที่ติดต่อคุณหมอหลายๆท่านให้หา opinion ให้เราหลายๆทางเป็นคนที่คอยมาดูแลเราตลอดจริงๆคืออย่างเขาซ้อมช่วงนี้เขาอาจจะซ้อมคอนเสิร์ตเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกๆครั้งที่เขาซ้อมเสร็จหรือว่าก่อนที่เขาจะไปซ้อมอะไรเงี้ยถ้าเขาแวะมาหาพี่ได้เขาก็จะแวะมาตลอด
ไว้มาตลอดตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นครับดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังอยู่ในห้อง ICU อยู่ครับผมแต่ว่าการรักษาค่อนข้างที่จะได้ผลแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาครับ ไปในทางที่ดีแล้วครับไปในทางที่ดีแล้วโล่งใจไปแล้วครึ่งหนึ่งครับผม
เรา เบาใจแล้ว
ดีใจแล้วครับดีใจสบายใจแล้ว
คุณหมอบอกไหมคะว่าจะโอกาสออกจาก
แนวทางการ
ICU ได้เมื่อไหร่
ก็จริงๆช่วงนี้ก็ติดตามอาการไปอยู่ครับผมพยายามหาสาเหตุกันอยู่ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่านะครับเท่าที่คุยกับคุณหมอมาก็อาจจะประมาณ1อาทิตย์หรือว่า5วันครับผม
ตอนนี้คือคุณหมอเขาไม่ได้หนักใจอะไรแล้วใช่ไหมเริ่มเบาใจแล้วในการเจอแนวทางในการรักษาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเหมือนตอนแรกเราพยายามหาทางรักษากับสิ่งนี้อยู่เพราะเราไม่รู้สาเหตุไงครับแต่ตอนนี้เหมือนการรักษามันเริ่มได้ผลแล้วมันเริ่ม active กับตัวยาบางตัวมันเริ่ม active กับการทำบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้ตอนนี้แบบเราก็รู้สึกว่าเรา go ไปใน way ที่มันถูกทางแล้วครับ
ต่อก็น้องพีก็สบายใจขึ้น
ก็ เกิดขึ้น
สบายใจขึ้นครับ
อืม
หลายคนเป็นห่วงเยอะมากช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา
เออเป็นห่วงก็
ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเรามีกำลังใจที่ดีจากทุกๆคนตรงนี้ด้วยครับพี่ๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนี่แฟนๆทุกคนที่มากันตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่มากๆครับผมทุกๆคนเป็นคนที่ช่วยเหลือกำลังใจของทุกๆคนเนี่ยมันช่วยเหลือตัวพีแล้วก็ครอบครัวพีอย่างมากๆเลยครับ
เออ แต่ทุกครั้งน้องพีก็
หลายคนชื่นชมความเป็นมืออาชีพของเราในการทำงานเวลาบนเวทีคือเราแบบว่าไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องหรือว่าอะไร
เออ
ก็จริงๆแล้วพีก็อยากจะเต็มที่ให้ทุกๆงานเนี่ยแหละครับผมพยายามจะทำทุกงานออกมาให้ดีที่สุดแต่ว่า ถ้างานไหนที่ผ่านมาขอโทษลูกค้าด้วยทุกคนถ้าแบบอาจจะมีแบบว่าหลุดแบบ
ตื้นตันนิดนึง
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้บ้างครับผมมึนๆหน่อยช่วงนี้นอนน้อยนิดนึงครับ
มึนๆหน่อย เออ
ก็จะพยายามพักผ่อนให้มากขึ้นแล้วก็จะกลับมาลุยงานให้เต็มที่เหมือนเดิมครับ
แต่ว่าบาง moment อย่างหลายๆงานอย่างเงี้ยน้องพีก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆบางทีเห็นแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น
จริงๆครับเหมือนแบบมีคนมาสะกิดเราอย่างเงี้ยถามว่าเป็นไรไหมอย่างเงี้ยเราก็จะ มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามครับอยากจะให้ทุกคนมีความสุขมากกว่ามาเจอกันเราอยากให้ทุกคน
อ่า
happy มี mood ที่มีความสุขแล้วก็ได้แต่สิ่งดีๆกลับไปครับผม
แต่วันนี้ก็บอกกับทุกคนว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว
ไม่ร้องไห้แล้วพอแล้ว
แต่เมื่อกี้เกือบ
พี่จะเป็น fighter
แล้วก็ฮึบเหมือนกันนะเมื่อกี้
แล้วก็ฮึบเมื่อกี้ก็ฮึบอยู่นะ
ฮึบนิดนึง
มีฮึบไหม ตอนกรี๊ดตอนเสียงกรี๊ด
<laughs> ส่งเองแล้วฮึบเอง
เราเห็นไงครับเราเห็นบรรยากาศที่มันแบบจริงๆแบบพอเราได้เห็นว่าแบบกำลังใจ ที่มีตรงเนี้ยมันมากขนาดไหนแล้วมัน นะไม่พูดแล้วค่ะ
หลังจากนี้น้องพียังมีงานต้องต่อเนื่องไหมคะหรือว่าเป็นเบื้องหลังละเป็นงานข้างหลัง
ก็จะมีครับมีงานผลงานออกมาให้ติดตามกันต่อเนื่องครับผมแล้วก็หลักๆช่วงนี้ก็จะลุยเป็นงานอีเวนต์แล้วก็งาน festival เนี่ยแหละครับก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆ festival เลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันครับผม
อย่าง music festival จะมีหลายๆเวทีบางช่วงปลายปีมันมีกี่เวทีที่พี่จะต้องไปขึ้นเนี่ยลูก
3 4 5ก็เยอะอยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่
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 ชุดพร้อมไหมครับสำหรับ festival แต่ละแบบ
เออ
แต่ละเวที
สั่งตัดเรียบร้อยแล้ว
เอ
อ่
เออ
อ
ช่วงนี้อากาศจะหนาวนิดนึงนะพี่
า
ใช่คุณ
จะมาแบบไหน
festival อากาศหนาวนะ
ก็เดี๋ยวถ้าหนาวเราก็จะคุมก่อนแล้วเราค่อยแบบ
อ๋อเพราะร้องเพลงมันจะร้อนไป
ใช่เดี๋ยวมันจะร้อนไงเดี๋ยวพอร้อนแล้วแบบเฮ้อ
จะ ก็คือ
เออ
คอไม่ดีละ
จะมีตำนานส่งท้ายปีไหมคะ
ตำนานส่งท้ายปีเหรอครับพี่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปจุดพลุ
<laughs>
แรง อันนี้พี่รอดูนะ
พี่รอดู
พี่รอดูนะ
ลูกคนคาดหวังแล้ว
โอเค
บอกลูกค้าเลย
เออ
โอเค
อ่ะโอเคคร
พี่ขอบคุณ
ขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
บ
ระดับ